สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเพิ่งได้มีโอกาส ได้มาทำคลิปที่พี่น้องทางบ้านหลายๆคนให้ความสนใจเรื่องบอนนาไทย ว่าเขานี่ด่างแท้กับด่างด่างเทียม ว่าเขาแตกต่างกันจั่งใดครับ ครับผม มื้อนี้ผมจะมาเว้าประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังกันชัดๆครับ ระหว่างด่างแท้กับด่างเทียม เขาเป็นจั่งใด แล้วเกิดขึ้นมาได้จั่งใด เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มเริ่มเลยนะครับเด้อ อ่ะครับ เบื้องต้นนี่ครับ ต้นแม่ที่ผมไว้จะเอาไว้ทำพันธุ์เมื่อ สามสี่ วันก่อนครับ สามสี่ วันก่อน ใบนี่ครับ เขายังบ่ทันขึ้นมาเลยนะครับ เขาเพิ่งแตกยอดขึ้นมาประมาณจักสองมือนี่ครับ มื้อวานยังบ่ขนาดนี้ นี่เป็นมือที่สอง ผมเลยว่าเออ ถ้างั้นผมจะลองมาทำคลิปเบิ่งให้พี่น้องให้หายคอของของใจครับผม ว่าด่างแท้กับด่างเทียมมันเป็นจังไดเนาะ เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับต้นแม่ที่ผมจะเก็บไว้ไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปนี่ครับ ความด่างของเพิ่นครับ นี่นะครับ นี่ครับก้านเพิ่นจะขาว นี่ครับ เบิ่งลูกครับ ใบออกมาเบิ่งนะครับนะ นี่ครับ เพิ่นจะเริ่มกัดด่าง จะเริ่มกัดด่างขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงปลายใบจะขาวครับ ตรงปลายสุด ครับ ตรงนี้กำลังเริ่มกัดนี่ครับ เขามาหลายๆจุดแล้ว นี่นะครับ แล้วขอบใบมันก็จะขาวนะครับ เนี่ยตรงนี้ด่างนี่ แล้วก็ตรงยอดตรงปลายใบก็จะเป็นขาวๆเลยครับ นี่ครับ ที่ผมจะตั้งแม่เด้อ นี่ครับผมจะออกมาจังสี่ ถ้ามันใบเพิ่นอีกจักประมาณมือสองมือเดี๋ยวเพิ่นก็จะเข้มสีเพิ่นจะเข้มขึ้น ตัวนี้เป็นมือที่สองครับใบเนี่ย เพิ่งแตกขึ้นมาเป็นมือที่สองนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งเนี่ยครับ นี่คือด่างแท้นะครับ เบิ่งก้านเบิ่งลำต้นเพิ่นนี่นะครับเสน่ห์ของบอนนาไทยครับ สวยงามบ่แพ้กับบอนต่างประเทศหรอกครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งนี่นะครับ นี่ครับ นี่เพิ่นเพิ่งแตกยอดออกมาเมื่อเช้านี่ครับ นี่นะครับเพิ่งนะครับเบิ่งใบอ่อนครับ นี่นะครับ เพิ่นเริ่มกัดครับเห็นบ่ นี่นะครับ ออกมาจะด่างจนเบิดเลย ใบนี้รู้สึกว่าจะด่างหลายครับ นี่ครับ นี่คือด่างแท้นะครับ เบื้องลำต้นของเพิ่น นี่ครับเบื้องลำต้นของเพิ่นครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ ใบแม่เพิ่น นี่ครับอีกต้นหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่นะครับ ต้นหนึ่ง เบื้องใบอ่อนเพิ่นเพิ่ง ออกมาได้มือที่สองครับ มือแรกยัง ใบเพิ่นยังพันอยู่นี่นี่คือมือที่สองครับต้นนี้ นี่ครับความด่างของเพิ่นครับ นี่ครับความด่าง นี่นะครับ นี่ความด่างของเพิ่นเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ลำต้นเพิ่นจะขาวครับ เนี่ยจะเป็น ก้านของเพิ่นจะขาวออกมาเบิดเลย นี่ครับสวยงามครับ นี่แหละครับคือ บอนนาไทยครับ ก้านดำดำลงก้านครับ ด่างด่างลงก้านครับ นี่ครับใบนี้อาจจะโบด่างหลายครับแต่ใบใบที่เกิดขึ้นมาคือน้องเพิ่นเนี่ยนี่ครับ จะออกมาด่างหลายครับ นี่นะครับ นี่ครับด่างสวยงามครับต้นเนี่ยใบใบนี้ด่างสวยงามเลย นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนี่ครับ ต้นแม่ครับเนี่ยต้นแม่ผมที่ผมจะเก็บไว้ตั้งแม่นะครับแม่ต้นนี้ครับ ที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อประมาณจัก สี่หามือก่อนนะครับผมแต่สำหรับใบนี้ยังพอทันมีนะครับบางสี่หามือนั่น เพิ่งมีได้สองมือนี่ครับนี่ครับเริ่มกัดด่างขึ้นมาหลายแล้วครับ นี่ครับคือลูกนี่ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งครับนี่ครับนี่ผมปลูกไว้หลายครับด่างด่างเบิดครับอยู่ในเนี่ย นี่ครับด่างเบิดเลย นี่ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับนะเบิ่งนะ นี่ครับ ความด่าง ด่างของเพิ่นนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับเบิ่งลูกอ่อนเพิ่นขึ้นมา คือใบอ่อนนะครับนี่ก็ได้สองสามมือกันครับ นี่ครับความด่างของเพิ่นเด้อข้างใน ครับยังเป็นใบอ่อนอยู่ ครับกำลังเริ่มกัด นี่ครับ นี่คือด่างลอย นะครับ นี่ครับผมปลูกไปหลายนะครับรวมไปถึง ต้นพญาจงอางพร้อมครับเนี่ยที่ผมปลูกไว้ นี่ก็หลายครับ พญาจงอางครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม นี่คือบอนไทยครับบอนไทย สวยงามบ่แพ้บอนนอกแน่นอนครับแล้วเขามีเสน่ห์พร้อม ที่สำคัญก็คือราคาเขาจะถูกครับถูกแต่สวยครับ ครับผม ผมเพราะว่าผมได้เลี้ยงแล้วผม ก็ได้หลงฮักเพิ่นเลย ครับผมเพิ่นเพิ่นมีเสน่ห์ครับ นี่ครับส่วนต้นที่ว่า อาจจะบ่ด่างร้อยครับเบิ่งนะครับเพราะว่าผมได้เอามาปลูกนำกันแล้วผมจะ เอามาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ต้นที่ว่าอาจจะบ่ด่างร้อยอาจจะนะครับ นี่ครับเบิ่งใบแม่เพิ่นเด้อ นี่ครับเบิ่งใบแรกของเพิ่น นี่นะครับ ต้นนี้นะครับห้าสิบห้าสิบ นี่นะครับเบิ่งเด้อ นี่ครับต้นนี้ ลำต้นของเพิ่นเนี่ย จะบ่ขาวลงก้านครับ นี่ครับลำต้นเพิ่นจะบ่ขาวลงก้านเลย ก็อยู่ในในป่าเดียวกันนั่นแหละ ที่ได้มานะครับ นี่ครับเบิ่งใบอ่อนครับ นี่ใบอ่อนของเพิ่น นี่ครับขึ้นมาพร้อมๆกันครับ จะขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนี่ครับสามสี่หาต้นจะขึ้นมาพร้อมๆกัน แต่สำหรับต้นนี้นี่ เพิ่นจะบ่ด่างครับ นี่ครับจะบ่มีห้อยด่างเลย นี่ครับ มันก็แตกต่างกัน ให้เห็นอย่างได้ชัดนะครับ ด่างแท้กับด่างด่างเทียม นี่ ต้นนี้ผมถือว่าเป็นด่างเทียมนะครับ ครับมันแตกต่างอยู่ครับ ถือว่าแตกต่างอยู่ นี่ครับ สำหรับนี่ต้นน้อยครับต้นน้อย ต้นต้นยังเล็กอยู่ นี่ครับนี่ก็ด่างสองใบ นี่ครับส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ทะรุ่นครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังพอได้แตก แตกยอดอ่อนยังพอได้แตกนะครับ นี่ครับนี่ก็ขาวครับ นี่ก็ขาวตามลำต้นแต่ว่ายังพอแตกยอดอ่อนครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาครับได้มาเมื่อวานครับตัวเนี้ย ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อวาน นะครับ นี่ครับเบิ่งนะครับแตกต่างอยู่นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นี่หลายๆคนที่ชื่นชอบบอนนาไทยอยู่ น่าจะกระจ่างนะครับ ว่าด่างแท้กับด่างปลอมเพิ่นเป็นเป็นจังไดแน่ นี่ครับด่างแท้ เพิ่นแตกยอดออกมานี่เพิ่นจะด่างให้เห็นเลยครับ นี่ครับ จะด่างให้เห็นเลย นี่นะครับ ต้น ต้นผมว่าจะเอาไว้ตั้งแม่นะครับ นี่นะครับ เพิ่นกัดด่างหลายครับ ใบรู้สึกว่า ใบนี่จะออกมาบางที่สุดเลยครับ จะออกมาบางครับ แต่รู้สึกว่านี่ ผมว่านี่จะด่างกว่าใบนี่นะครับ นี่เป็นความรู้สึกของผมเลย ใบนี้ว่าด่างแล้วนี่ผมว่าใบนี้จะด่างกว่านะครับ เพราะว่าเขากัดกัดใบแบบบางมากๆเลยใบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่า ทุกคน คงจะ กระจ่างนะครับสำหรับด่างแท้กับด่างเทียมสำหรับบอนนาไทยนะครับ ว่าไอ้ความด่างของเพิ่นกับด่างแท้กับด่างเทียมมันแตกต่างกันนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมอาจจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ จะบ่ได้พลาดคลิป ดีๆ ครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ